สวัสดีครับผม ATV Jingjo นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานครับเจ้ารุ่น Rider สองร้อย ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมเอาละครับมาเริ่มจากการนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเราต้องมาเปิดกุญแจก่อนนะครับอย่างนี้หน้าจอจะขึ้นนะครับผมเรากำเบรกข้างไหนก็ได้นะครับแล้วเราก็กดปุ่มสีเขียวตัวนี้สตาร์ทนะครับผม นี่แค่นี้เองนะครับวิธีการใช้คันเร่งก็อย่างนี้นะครับใช้นิ้วสองนิ้วนี้ครับ กดอย่างนี้นี่อย่างนี้นะครับผมเป็นการ ใช้คันเร่งนะครับผมต่อไปเป็นประกับนะครับผมก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับเปิดตรงนี้เลยนะครับผมซ้ายขวานะครับปุ่มนี้เป็น off run นะครับลูกค้าต้องระวังนะครับตัวนี้นะครับถ้าเรากดตัวนี้นะครับเราจะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม เห็นนะ นี่ครับสตาร์ทไม่ติดเลยเห็นไหมฮะ ต้องกดปุ่มนี้ออกก่อนนะครับถึงจะสตาร์ทติดนะครับ นะครับระวังนะครับเขาเรียกปุ่ม off run นะครับผม ตัวนี้เป็นแตรนะครับผม แตรนะครับผมอ่าไปดูไฟข้างหน้าครับว่าผมจะเปิดปิดไฟให้ครับ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นไฟหรี่ใช่ไหมครับเห็นไหมฮะไฟหรี่ปุ๊บอันนี้มาไปมาไฟหน้าแล้วก็ไฟสูงนะครับผมส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นอย่างนี้ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคครับต่อไปนะครับเป็นวิธีการใช้เกียร์นะครับมาทางด้านขวาของรถครับ การใช้เกียร์นะครับก็ตัวนี้เป็นเกียร์ว่างอยู่นะครับตำแหน่งจะบอกอยู่นะครับว่าเป็นตัว N นี้นะครับถ้าเราจะเดินหน้านะครับเราต้องดันลงมาอย่างนี้เราก็ดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับคือเกียร์เดินหน้านะครับจะขึ้นตัว front นะครับตัว F ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ ส่วนถอยหลังนะครับดันมันที่เดิมเกียร์ว่างก่อนนะครับผมแล้วก็ ดันมาด้านหลังจะเป็นตัว reverse นะครับตัวถอยหลังตัวนี้นะครับ เกียร์ R ตัวนี้นะครับอ่าอันนี้คือวิธีการใช้เกียร์นะครับผมส่วนการเติมน้ำมันนะครับก็เปิดฝาถังตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้นะครับถังตัวนี้ให้วัสดุดีมากนะครับหกลิตรหกนะครับผม ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับตัวนี้นะครับเบนซินนะครับผมเติมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับการใช้เบรกมือนะครับมาด้านบนเลยนะครับนี่ มาด้านขวาของรถนะครับเบรกด้านด้านขวานะครับกำเข้ามาอย่างนี้นะครับกดเข้าออกไปเลยกดลงไปอย่างนี้อันนี้คือรถอยู่กับที่นะครับวิธีการใช้เบรกมือนะครับวิธีการปลดก็คือ ดันอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ครับง่ายๆนะครับผมอ่าต่อไปนะครับวิธีการเปิดเบาะด้านหลังนะครับผมมาทางด้านหลังของรถยนต์เอ้ยของรถ เอ ที วี นะครับโทษทีนะครับดึงสลักตรงนี้เข้าหาตัวนะครับ เปิดเบาะขึ้นมาจะมีแบตเตอรี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องมือต่างๆนะครับคู่มือรถกระจกให้นะครับผม แล้วก็ปิดเบาะก็ง่ายๆครับ นี่ กดลงไปเลยครับปึ๊บปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับถ่ายที่รอบแรกนะครับหนึ่งร้อยกิโลแรกนะครับ แล้วก็รอบต่อไปทุกๆห้าร้อยกิโลถึงแปดร้อยกิโลเมตรนะครับผมอันนี้คือการใช้งานของเจ้า ATV Rider ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะได้ให้ดูนะครับ ท่านั่งขับของเขานะครับประมาณนี้นะครับ ตอนได้นะครับสบายมากครับผมและนี่ก็คือการใช้งานของ Rider สองร้อย ตัวนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายคนนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปของช่อง ATV Jingjo นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ